เรียนท่านคณะกรรมการในการประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวผกากรองงามผิว กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ โรงเรียนวัดจันดี ตำบลหลักช้าง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 โรงเรียนวัดจันดี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ตามวีดีทัศน์บันทึกการสอน เรื่องนาฏยศัพท์ หากพูดถึงวิชานาฏศิลป์เป็นวิชาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ส่งเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ ชื่นชมความงามสุนทรียภาพ ด้านการแสดงอย่างมีคุณค่า ซึ่งมีผลโดยตรงทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคมค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์นั้น ส่วนใหญ่จะเน้นกระบวนการการปฏิบัติ การลงมือปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็การปฏิบัติร่วมกันเป็นกลุ่ม จะฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย ฝึกการสังเกต และก็ฝึกการฟัง ซึ่งทำให้ผู้เรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ กล้าแสดงออกอย่างมั่นใจ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ค่ะ พบว่านักเรียนบางส่วนนะคะ ยังปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ไม่ถูกต้องและก็ไม่สวยงามค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีการสอนที่ทำให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น โดยใช้วิธีสอนแบบเชิงรุก Active Learning นะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย ผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเอง สร้างองค์ความรู้และปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในรูปแบบของความร่วมมือแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ได้สะท้อนความคิดและความรู้สึกหลังจากการเรียนรู้ด้วยนะคะ และนอกเหนือจากการใช้ วิธีสอนแบบเชิงรุก Active Learning นะคะ ดิฉันก็ยังใช้เทคนิคการสอนแบบนาฏยศัพท์หรรษา ก็คือการปรับเนื้อหาให้มีความคล้องจอง และเข้าใจง่าย ง่ายต่อการจดจำนะคะ แล้วก็ใช้การสาธิตท่าทางประกอบการอธิบายไปด้วย ส่วนขั้นตอนการดำเนินงานตามแผนการจัดการเรียนรู้มีดังนี้ค่ะ คือ 1. ดิฉันจะรวบรวมสมาธินักเรียน โดยการให้นักเรียนปฏิบัติตามง่ายๆก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปรบมือ 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 หมุนไหล่ให้ดังยิ่งกว่านี้ 1 2 3 4 5 ปรบบอลใหม่อีก 5 ที 1 2 3 4 5 อันนี้ยกตัวอย่างเรียกสมาธินักเรียนก่อนเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ 2. คุณครูจะให้นักเรียนชมวีดีทัศน์จากวิดีโอในคลิป YouTube ชมการแสดงนาฏศิลป์1ชุดค่ะ แล้วก็ใช้คำถามนะคะ เพื่อจุดประกายความคิดนักเรียนว่าความงามจากการแสดงที่นักเรียนได้ชมในวิดีโอ นักเรียนเห็นอะไรบ้างจากความงามเหล่านั้น ซึ่งมันเกิดจากอะไรบ้าง ยกตัวอย่างนักเรียนจะตอบว่า มีความพร้อมเพรียง แต่งกายสวยงาม มีท่ารำที่สวยงาม หรือมีการแปรแถวที่สวยงามค่ะ ทีนี้ในข้อที่ 3 คุณครูก็จะแจ้งจุดประสงค์ว่าในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนในส่วนของท่ารำค่ะ ซึ่งท่ารำนี้เรียกว่านาฏยศัพท์นั่นเอง นาฏยศัพท์นะคะ ต่อไปในขั้นที่ 4 คุณครูก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังว่า นาฏยศัพท์ก็คือศัพท์เฉพาะทางนาฏศิลป์ค่ะ ในส่วนนี้คุณครูจะใช้เทคนิคนาฏยศัพท์หรรษานะคะ ก็คือให้นักเรียนปฏิบัติท่าตามไปด้วย แล้วก็พูดตามคุณครูไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเลยค่ะ ให้ อย่างเช่นการจีบหมายถึงนิ้วโป้งจรดกับข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกลีบตึงคล้ายใบพัด แล้วก็นักเรียนปฏิบัติตามค่ะ จีบคว่ำจีบหงาย จีบปรกข้าง จีบชายพก จีบส่งหลัง แล้วนักเรียนพูดตามปฏิบัติตามไปด้วยนะคะ ในขั้นต่อไปค่ะก็คือขั้นที่ 5 คุณครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็น 3 กลุ่ม เพื่อศึกษาใบความรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ตาม ฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วก็ จากการนักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม คุณครูก็จะคอยสังเกตไปด้วยนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้จะผสมกันระหว่างนักเรียนที่เก่ง นักเรียนที่อ่อน และนักเรียนปานกลางค่ะ 6 ค่ะ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนุกในการเรียนรู้นะคะ คุณครูให้นักเรียนออกมานำเสนอ โดยออกมานำเสนอทีละกลุ่มนะคะ ให้หัวหน้ากลุ่มออกมาจับฉลากก่อนว่ากลุ่มไหนจะเป็นผู้ที่นำเสนอก่อน ถ้ากลุ่มไหนที่นำเสนอได้ถูกต้องสวยงามนะคะ คุณครูก็จะกล่าวชมเชยเพื่อเป็นแรงเสริมให้ด้วยนะคะ ทีนี้ในขั้นตอนที่ 7 ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนร่วมกันสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคุณครูจะให้ใช้บัตรคำค่ะ ให้นักเรียนอ่านบัตรคำ ฝึกอ่านบัตรคำไปด้วยนะคะ ปฏิบัติตามบัตรคำ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูยกคำว่า วงกลาง วงกลาง ให้นักเรียนอ่านพร้อมกันและปฏิบัติพร้อมกันค่ะ ว่าวงกลางทำยังไงนะคะ ในขั้นต่อไปค่ะ เมื่อสรุปความรู้กันแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนปฏิบัติทำใบงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนทบทวนความรู้ว่า วัดว่านักเรียนสามารถเข้าใจและก็ปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ได้ถูกต้องหรือไม่ในใบงานก็คือจะให้นักเรียนเติมคำค่ะ อธิบายท่านาฏยศัพท์ให้สัมพันธ์กับใบงานที่คุณครูกำหนดให้นะคะ จะมีภาพให้ค่ะ ขั้นที่ 9 ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนสะท้อนคิดว่าการเรียนนาฏยศัพท์ในเรื่องนาฏยศัพท์นี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เอาไปคิดเป็นท่าทางประกอบเพลงนะคะ แล้วก็เอามาถ่ายทอดลง YouTube ถ่ายคลิปใน TikTok ถ่ายคลิปใน Facebook ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประโยชน์ก็คือนักเรียนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันสืบทอดศิลปวัฒนธรรมด้วยนะคะ ในข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะ ก่อนจบบทเรียนนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนสะท้อนความรู้สึกว่าจากการที่นักเรียนได้เรียนเรื่องนาฏยศัพท์ตรงนี้ ในคาบนี้นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้าง มีความสนุกสนานหรือเปล่า ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่นะคะ ส่วนการวัดผลประเมินผลนะคะ คุณครูก็จะใช้วิธีการวัดผลในหลายแบบด้วยกัน อย่างเช่น สังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่มของนักเรียน สังเกตการปฏิบัติของนักเรียนนะคะ แล้วก็ตรวจใบงาน แล้วก็ สังเกตจากพฤติกรรมการร่วมกิจกรรมค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดที่ได้จากการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ พบว่านักเรียนผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้คือ 1. สามารถบอกและปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ได้โดยคุณครูตรวจใบงานนะคะ แล้วก็นักเรียนผ่านเกณฑ์80%ค่ะ 2. นักเรียนสามารถปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ได้ ถูกต้องและสวยงาม โดยคุณครูให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตามแบบฝึกปฏิบัติ แล้วก็เก็บรวบรวมคะแนนรายบุคคลค่ะ นักเรียนผ่านจุดประสงค์นะคะ ผ่านเกณฑ์80%ค่ะ 3. นักเรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ โดยคุณครูจะดูจากหัวใจที่นักเรียนได้เขียนแสดงความรู้สึกนะคะ 4. นักเรียนมุ่งมั่นในการทำงาน โดยคุณครูประเมินจากแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพ 2 ขึ้นไปค่ะ 5. นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร แล้วก็มีความสามารถในการใช้ ทักษะชีวิตนะคะ โดยคุณครูสังเกตจากการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ ประเมินจากการทำกิจกรรม นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพ 2 ขึ้นไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้นาฏยศัพท์นะคะ มาใช้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ มาคิดเป็นท่าทางประกอบเพลง ไปอัดคลิปลง TikTok ลง YouTube และลง Facebook ได้นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณครูจะแนะนำนักเรียนว่านักเรียนที่มีความสามารถพิเศษค่ะ สามารถสมัครเข้าร่วมชุมนุมนาฏศิลป์ซึ่งโรงเรียนนาฏศิลป์โรงเรียนมัจจนีของเรามีชุมนุมนาฏศิลป์ที่เพิ่มเติมความสามารถให้กับนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ 6 ปีที่ผ่านมาดิฉันก็ได้นำนักเรียนไปแข่งขันทักษะวิชาการค่ะ ทางด้านนาฏศิลป์ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศมาทุกปีใน 6 ปีที่ผ่านมาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ในข้อปัญหาเสนอแนะนะคะ นักเรียนบางคนยังปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ไม่สวยงามในท่าของการตั้งวงบนค่ะ คุณครูมีวิธีเสนอแนะก็คือ คุณครูจะให้นักเรียนเน้นย้ำในท่านี้มากกว่าท่าอื่นๆนะคะ แล้วก็จะเน้นเทคนิคการทำวงบนให้สวยงามค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ